หรือว่ามันกินแล้วรวย rich บนปากพูดไงดีอะตัวนี้มีความเปรี้ยวนิดนึงนะแค่เหมือนแบบใส่ผงถั่วลงไปอะถ้าไม่มีรสชาติถั่วเนี่ย
พอสมควร
ไม่ไหวละ
ตอนนี้ก็จะเป็นคนไหลย้อน
ตาค้างละ สวัสดีทุกคนทำไมอะ
สวัสดีทุกคนวันนี้ตันกับพี่เคนะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวบราซิล
เที่ยวเลยเหรอ แค่รีวิวกาแฟบราซิลดีกว่าพอดีเราอยากจะรีวิวกาแฟบราซิลเนาะ
อ๋อ
อ่ะนอกจากบราซิลแล้วเนี่ยที่เป็นกาแฟเนี่ยตานึกถึงอะไร
นักบอล
นักบอลเหรอรู้จักเหรอ
รู้แหละ
เออ
เพราะพูดถึงบอลแล้วบราซิลก็คือแบบนักบอลนี่คือ
เฮ้ยเขาดังเขาดัง
ดังเรื่องนี้นะ
นอกจากฟุตบอลแล้วมีอะไร ถ้าเป็นเคนะเป็น รองเท้าแตะมียี่ห้อนึง รู้ว่ามันมาจากบราซิลยี่ห้อฮานาหรือฮาวาอะไรสักอย่าง
ฮาวอลนี่เป็นรถแล้วนะไม่ใช่
อะไรสักอย่างนึงเนี่ยฮาอะไรไม่รู้อ่ะเธอ insert รูปหน่อย
ฮาวายานัส
โอเคนอกจากรองเท้าแตะเนี่ย บราซิลจริงๆแล้วมันดังเรื่องกาแฟจริงแล้วตัวกาแฟบราซิลเนี่ยเขาเป็นกาแฟที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนาะรสชาติจะออก nutty ถั่วแล้วก็ออกช็อกโกแลต ทีเนี้ยมันจะเป็นกาแฟที่ไม่ค่อยซับซ้อนมาก โอเคก่อนที่เราจะไปรีวิวกาแฟเนี่ยเราจะบอกก่อนว่าจริงๆแล้วการรีวิวของเราเนี่ยในการจะบอกว่ากาแฟแต่ละรสชาติเนี่ยเป็นไงขึ้นอยู่กับตัวเราเองอะว่าประสบกับรสชาตินั้นมาขนาดไหนเนาะอย่าง
มันเหมือนกับว่าอาหารในชีวิตประจำวันอะทุกคนกินอาหารแบบไหนเวลาที่ทุกคนรับรสชาติเนี่ยมันก็จะได้แบบนั้นเช่นสมมติในบราซิลส่วนใหญ่มันก็จะเป็น nutty ช็อกโกแลตคาราเมลแต่ถ้าสมมติว่าตาเนี่ยไม่ค่อยได้กินคาราเมลใช่ไหมตาก็อาจจะไม่ได้รสนั้นแต่อย่างพี่เคถ้าเขากินแบบ คาราเมลความ nutty หรือว่ากินแบบเนยถั่วบ่อยๆอะไรเงี้ยเขาจะได้
อืม นะ
taste นั้นอะมากกว่าตาซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าโรงคั่วเนี่ยเขียนไม่ตรงนะมันขึ้นอยู่กับว่าประสบการณ์การกินในชีวิตประจำวันเราเรากินอะไรเราก็จะได้รับรสนั้นเป็นพิเศษ
ใช่ ใช่
เราก็เลยไม่ได้เลือกเมล็ดที่มันแบบคั่วเข้มมากสักเท่าไหร่เราก็เลือกมาทางคั่วกลางเนาะเพื่อให้ได้แบบ
อืม
taste note แล้วก็ได้ texture
ใช่ถ้าพวกเข้มเกินไปเนี่ยเราจะไม่ได้อะไรเลย
มากที่สุด
อาจจะได้ความขมนำแล้วก็ตามด้วยอาจจะมีช็อกโกแลตแต่ว่าถั่วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
น้อยมาก
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวเป็นยังไงกันบ้าง
แต่ละตัวเป็นยังไงกันบ้าง
ไปเลย เดี๋ยวตัวที่เราจะชิมก่อนอันแรก Roastery Specialty Coffee Roasting Lab จากเชียงใหม่
มา ออกแบบ dark choc
เหมือนตามที่เขาเขียนไว้เลย
Flavor เนี่ยเป็น peanut butter แล้วก็ roasted hazelnut แล้วก็ 60% cacao
แต่ไม่เปรี้ยวนะอันนี้ไม่เปรี้ยว
ถั่วมันไม่ได้ออกเป็น peanut butter อะไรขนาดนั้น
ก็น่าจะเป็น hazelnut ที่ออกมามากกว่า
โอเค
ต่อมาลาเต
มาตัวนี้ พอผสมนมแล้ว dark choc ดีดขึ้นมาเลย
มันนวลมันแบบความ nutty ของมันอะความ hazelnut ถั่วอะไรเงี้ยมันเข้ากับนมแบบดีมากอะ
ถ้าเหมาะกับนมอ่ะ
เออ จริงกลมกลมกล่อม
เหมือน ความเป็น hazelnut กับช็อกโกแลตผมกินไอ้
เฮอร์ชี่อะเฮอร์ชี่ที่มันมีไส้ถั่ว hazelnut ประมาณอย่างนั้น
อืม
ว่าโอเคนะอันนี้ชอบชอบชอบไม่ได้แย่เลยอ่ะทั้งนมทั้ง กินกับตัวที่เป็นอเมริกาโน่อ่ะไม่มีความแบบซับซ้อนมาก
อ่าใช่เพราะเมล็ดบราซิลมันไม่ได้ของแข็งขนาดนั้น
อันที่สองคืออะไร
มาตัวต่อไปก็คือ เป็น Milster นะคะ เป็นตัว Special Blend เนาะ
เขาบอกว่า tasting note จะมีความเป็น dark chocolate nutty แล้วก็ caramel
อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นตัวขายดีเลย
มีแต่คนบอกว่ากินกับนมแล้วแบบอร่อย เดี๋ยวลองกับอเมริกาโน่ก่อน work ไหม
คล้ายๆตัวเมื่อกี้นะ หมายถึงว่าความแบบความเป็นช็อกโกแลตกับ nutty อะลองดูดิคล้ายๆใช่ปะ
ความช็อกโกแลตนี่คือแบบ พุ่งมา
แล้วก็ อันนี้อาจจะเหมือนกับถั่วน้อยกว่าที่แล้วนิดนึงนะอาจจะเป็น blend กับตัวอื่นด้วยมันอาจจะไม่ได้ เป็นบราซิล100%กินแบบลาเต้ดู
พอเป็นลาเต้เราดีมาก
รู้สึกว่ามัน
เราว่าดี
เรารู้สึกว่ามันเข้ากับนมมันไม่ได้มีรสขมโดดเนาะตัวนี้มันเหมือนกับ
อ่ะ
balance ระหว่างกาแฟกับนมมันพอดีอ่ะ
ที่เขา
สมชื่อว่ามิลสเตอร์อะความเป็นนม
บอกว่า ใช่กินกับนมแล้วคือแบบดีมากใครที่เป็นสายลาเต้เราว่าน่าจะชอบตัวนี้
เออไปหนึ่งสองสาม
มันคือ โซแทนอ้าว stand tall เป็นบราซิล
รสชาติจะเป็นช็อกโกแลต nutty rich rich รวยอ่ะเป็นไงวะรวย
Full body rich น่าจะเป็นความมันความเข้มข้นใช่ไหม
ความเข้ม
หรือว่ามันกินแล้วรวย rich
เข้มกว่าสองตัวแรกนะถ้าเป็นแบบอเมเราว่าน้องน้องเข้มเลยอะ
หรอ แต่มันเป็น medium นะไม่ใช่ medium dark นะ พูดไงดีอะตัวนี้มีความเปรี้ยวนิดนึงนะ ถามว่าถั่วไหมก็ ไม่ได้ถั่วขนาดนี้ ไหนลองตัวที่เป็นลาเต้ดู มีความเป็นช็อกโกแลต แต่ตัวนี้ถั่วน้อยเลย แทบเหมือนแบบใส่ผงถั่วลงไปอ่ะถ้าไม่มีรสชาติถั่วเลย
เราว่าเราชอบเป็นแบบอเมมากกว่า พอเป็นแบบอเมเรารู้สึกว่าเอ้ยมันดูมีความแบบมีเปรี้ยวด้วยมีความแบบเข้มด้วยมันดูมีความ
เออ
complex มากกว่าตัวนี้ทำอเมอร่อยกว่า ตัวต่อไปก็คือ Popular Coffee Roaster นะคะ เป็น Single Origin นะบราซิลล้วนนะจ๊ะ
เขาบอกว่า tasting note เนี่ยเป็น chocolate nutty caramel balance แล้วก็ sweet good body and mouthfeel แบบ medium acidity
โอ้ยาวยาวมากยาวมากเฮ้ยตัวนี้ขายดีฉันเห็นแบบในหน้า
ยาวมาก
Shopee อ่ะกดซื้อมาเลยมาลองกินดีกว่า บนปาก
ทำไมยังไม่เสร็จอีก
ลองเลย
เอาเลย เหมือนกินถั่วลิสงอ่ะ
ตอนที่บดกาแฟออกมานี่คือเหมือนแบบเครื่องบดไปกินถั่วแล้วอะถั่วแบบบุ้ม
เหมือนบดถั่วลงไปด้วย
ปาลาเต้อะ
ลาเต้เนี่ยชัดเลย ชัดว่าถั่วชัดมันเนยถั่วมากกว่า
โอ้ ถ้าใครชอบแบบนัวแบบนี้แต่เราว่า
คือแบบตรงตามรูปที่เขาแบบแปะในหน้าปกมาเลยอะ
โอเคที่ได้รสชาติมา เนยถั่วเหมือนกระปุกเนยถั่วแล้วก็ตักมาปาก กินกับนมประมาณนั้นนะ
อร่อย
อร่อยอร่อย
เราว่าสำหรับคนที่ชอบลาเต้ที่แบบว่าแน่นๆเลยสายลาเต้ก็น่าจะ
โอเค
love ตัวนี้มากพอสมควร
ไม่ไหวละ
ตอนนี้ก็จะเป็นคนไหลย้อน
ตาค้างละ ตัวสุดท้าย ก็คือ H Quarter Roaster นะครับ
อันเนี้ยเป็นตัวที่ราคาสูงพอสมควรเลยก็เลยอยากลองเห็นมันเขียนว่าโนสองด้วย
โนสองซันโตส โนสองซันโตสคืออะไรไม่รู้
แพง
แต่แพงแพงอยู่
เห็นก็เขียนเป็นช็อกโกแลต nutty sweet ลองกิน ก่อนดีกว่า
ตัวเนี้ย ไม่เหมือนตัวอื่นเลย
ความเป็นถั่วเขาไม่เหมือนคนอื่นมันไม่เหมือนถั่ว ฉันไม่รู้ว่าฉันรู้สึกว่าเหมือนเป็นขนมแบบข้าวพองไม่ข้าวพองอ่ะไอ้ขนมเรียกว่าอะไรขนมกรอบๆที่มันเคลือบนมอ่ะที่มันเป็นเหมือน ไม่เหมือนเวเฟอร์เป็นข้าวโพดอ่ะที่มันทำจากข้าวโพดอ่ะเป็นแท่งกลมๆอ่ะเดี๋ยวลอง insert รูปดูนะ
เหมือนแบบแนวข้าวโพดมากกว่าแต่มันไม่ได้แบบถั่วนะ คือ experience ฉันอาจจะกินขนมเยอะ
ความแบบหวานหน่อยแต่มันไม่
ไม่ได้ถั่วนะ
มันไม่ได้ออกความมันจะเป็น
ลองกินลาเต้ครับ
ช็อกโกแลตที่แบบเหมือนขนมอ่ะ
ไม่ชัดเลย เหมือนที่ฉันบอกอะ
กินออกมาแล้วเหมือนขนมมากกว่าทุกตัวที่กิน
ไม่เหมือนใคร ต้องลองซื้อมาดู H Quarter Roaster No 2 Santos
สรุปนะคะหลังจากที่เราอะลองชิมไปทั้งหมด5ตัวนี้แล้วนะเดี๋ยวตามธรรมเนียมก็คือเดี๋ยวเราต้องมาเลือกกันว่าพี่เคชอบแบบไหนแล้วก็ตาลชอบแบบไหนนะคะเอาพี่เคก่อนละกัน
อ่ะผมก่อนครับเลือกตัวนี้นะเพราะว่าตัวเนี้ย ด้วยประสบการณ์ผมอะผมชอบกินถั่ว กินถั่วตั้งแต่เด็กเลย ในถั่วก็ชอบเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป็น character ที่ชอบที่สุดสำหรับบราซิลเนาะ แล้วตาล่ะ
หน้าตานั้นชอบสองตัวนี้ก็คือตัวนี้เหมือนพี่เคเลยแล้วก็ตัวนี้ที่ชอบตัวนี้เพราะว่ามันให้รสชาติที่ balance ดีอ่ะมีความเป็นถั่วมีความแบบกินแล้วรู้สึกเหมือนอยู่บราซิลอ่ะเป็นบราซิลที่เราคาดหวังอ่ะเลยรู้สึกว่าเราชอบส่วนตัวนี้เพราะว่าเรากินกับลาเต้แล้วมันอร่อยมันนมๆเหมือนขนมดีเลยก็เลยชอบตัวนี้
แล้วทุกคนมีความเห็นว่าไงลองไปซื้อลองชิมกันดูนะ
แล้วชอบตัวไหนมาบอกกันด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากให้เราลองเมล็ดอะไรก็ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย สำหรับวันนี้บ๊าย